สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรื่องเล่ายามราตรี ช่องที่รวมเรื่องผี เรื่องลี้ลับ และเรื่องหลอน ก่อนจะไปฟัง รบกวนช่วยกดติดตาม หรือกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เรื่องราวที่เราจะเล่าในคืนนี้ เป็นประสบการณ์ของคุณจูน ซึ่งเป็นนามสมมุตินะครับ เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นบนรถทัวร์สายอีสานที่เธอขึ้นเดินทางกลับบ้านในช่วงกลางคืน คุณจูนเป็นคนทำงานอยู่กรุงเทพครับ ช่วงนั้นใกล้จะถึงวันหยุดยาวพอดี เธอเลยตั้งใจจะกลับบ้านที่ขอนแก่น แต่ด้วยความที่เลิกงานดึกก็เลยต้องซื้อตั๋วรถทัวร์รอบกลางคืนแทน คืนที่ออกเดินทาง อากาศไม่ร้อนมาก ผู้โดยสารก็เยอะพอสมควร คุณจูนได้ที่นั่งติดหน้าต่างฝั่งขวามือของรถ ข้างๆยังไม่มีคนนั่ง เธอก็คิดว่าดีเหมือนกัน จะได้ยืดขาสบายๆระหว่างทาง ตอนรถออกจากสถานีใหม่ๆ ทุกอย่างก็ดูปกติดีครับ เสียงแอร์ เสียงเครื่องยนต์ ผู้โดยสารบางคนก็คุยโทรศัพท์ บางคนก็ใส่หูฟังฟังเพลง คุณจูนเองก็หยิบหมอนรองคอมาหนุน หลับหลับตื่นตื่นไปเรื่อย จนกระทั่งผ่านไปประมาณชั่วโมงหนึ่ง รถทัวร์แวะปั๊มให้ผู้โดยสารลงไปเข้าห้องน้ำ พอคุณจูนกลับขึ้นมานั่งที่เดิม เธอกลับสังเกตว่ามีคนเพิ่มมานั่งตรงเบาะข้างๆแล้ว เป็นผู้ชายวัยกลางคน แต่งตัวเรียบๆ ใส่เสื้อเชิ้ตแขนยาวสีขาว กางเกงสแล็กสีดำ ตอนแรกคุณจูนก็ไม่ได้คิดอะไรครับ คิดว่าเป็นผู้โดยสารที่ขึ้นมาใหม่จากปั๊ม เพราะรถทัวร์บางทีก็มีคนจองขึ้นตามจุดระหว่างทางอยู่แล้ว ผู้ชายคนนั้นก็นั่งเงียบๆ ไม่ได้ทัก ไม่ได้ทำอะไรผิดปกติ เธอเองก็ง่วงเลยไม่ได้สนใจมากนัก แต่สิ่งที่ทำให้คุณจูนเริ่มรู้สึกแปลก ก็คือ ตลอดเวลาที่นั่งข้างๆ ผู้ชายคนนั้นไม่ขยับตัวเลยครับ ไม่ลุก ไม่เอนเบาะ ไม่แม้แต่จะขยับมือหรือหยิบอะไรจากกระเป๋า เหมือนนั่งนิ่งๆ อยู่ท่าเดิมตลอดทาง เธอยังคิดอยู่เลยว่า เขาหลับไปแล้วหรือเปล่า แต่พอหันไปมองอีกที ผู้ชายคนนั้นกลับนั่งลืมตาอยู่ และเหมือนกำลังมองออกไปนอกหน้าต่างตลอดเวลา ตรงนี้แหละครับ ที่ทำให้คุณจูนเริ่มรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ แต่เธอก็ยังไม่พูดอะไร เพราะคิดว่าคงเป็นนิสัยของเขาแหละ แล้วเรื่องแปลกๆ มันก็เริ่มชัดเจนขึ้น หลังจากรถวิ่งไปได้อีกพักหนึ่ง หลังจากที่รถวิ่งออกจากปั๊มมาได้อีกเกือบชั่วโมง คุณจูนก็ยังรู้สึกถึงความแปลกของผู้ชายที่นั่งข้างๆอยู่ดีครับ เขายังคงนั่งนิ่ง มองออกไปนอกหน้าต่างฝั่งคุณจูนตลอดเวลา สิ่งที่ทำให้บรรยากาศบนรถมันอึดอัดก็คือ ไม่ว่ารถจะเลี้ยวหรือเบรกแรงแค่ไหน ผู้ชายคนนั้นก็ไม่ขยับตัวเลย เหมือนเป็นหุ่นแข็งๆ อยู่ท่าเดิมตลอด ตอนนั้นคุณจูนเริ่มรู้สึกง่วง แต่ก็พยายามไม่เผลอหลับ เพราะรู้สึกไม่ปลอดภัยนิดๆ เธอเลยแอบเอาผ้าคลุมมาห่ม แล้วคอยหันไปมองข้างๆเป็นระยะ จนกระทั่งมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้น ตอนพนักงานประจำรถเดินมาเก็บตั๋วรอบที่สอง เขาหยุดอยู่ตรงแถวคุณจูน แล้วถามเสียงเบาๆว่า น้องครับ นั่งมาคนเดียวใช่ไหมครับ คุณจูนก็งง เพราะเธอนั่งติดกับผู้ชายคนนี้ชัดๆ ก็เลยตอบกลับไปว่า ไม่ค่ะ มากับพี่คนนี้ แล้วก็หันไปทางที่นั่งข้างๆ แต่พอหันไปมอง เก้าอี้ข้างๆ มันว่างเปล่าครับ คุณจูนถึงกับหน้าชา หัวใจเต้นแรงขึ้นมาทันที เธอเผลอก้มมองที่พื้น เผื่อว่าเขาอาจจะก้มลงหยิบของ แต่ก็ไม่มีอะไรเลย พนักงานเก็บตั๋วก็ทำหน้าแปลกๆ แล้วบอกแค่สั้นๆว่า อ๋อ งั้นนั่งต่อไปเลยครับ แล้วก็เดินไปทางด้านหลังรถ คุณจูนเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าสิ่งที่เธอเห็นเมื่อกี้มันคืออะไรกันแน่ หลังจากเจอเหตุการณ์นั้น คุณจูนก็เริ่มทำตัวไม่ถูกครับ เธอพยายามนั่งนิ่งๆ แล้วห่มผ้าให้มิดตัว แต่ในใจก็ยังคิดวนอยู่ว่า เมื่อกี้เราเห็นจริงๆนะ มันไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม สิ่งที่ทำให้เธอยิ่งสับสนก็คือ ระหว่างที่รถวิ่งไปอีกพักหนึ่ง คุณจูนกลับรู้สึกได้ว่ามีแรงกดเบาๆที่เบาะข้างๆ เหมือนมีคนนั่งอยู่จริงๆ ถึงแม้ว่าตอนมองด้วยตาเปล่ามันจะว่างเปล่าก็ตาม เธอไม่กล้าหันไปมองแล้วครับ พยายามกดโทรศัพท์ เปิดเพลงฟังเพื่อไม่ให้คิดอะไร แต่พอเธอเหลือบไปที่กระจกหน้าต่างด้านข้าง กลับเห็นภาพสะท้อนลางๆ ของผู้ชายคนเดิม นั่งอยู่ในท่าเดิม มองออกไปนอกหน้าต่าง คุณจูนแทบจะขนลุกไปทั้งตัว แต่ก็ไม่กล้าส่งเสียงหรือบอกใคร จนกระทั่งถึงช่วงครึ่งทาง รถทัวร์จอดพักที่ร้านอาหารข้างทาง ผู้โดยสารทยอยกันลงไปทานข้าว คุณจูนลังเลอยู่นานว่าจะลงดีไหม แต่สุดท้ายก็เลือกจะลงไปเข้าห้องน้ำเพื่อให้ใจเย็นลงบ้าง พอลงไปถึงด้านล่าง เธอก็แอบถามพนักงานเก็บตั๋วอีกครั้งว่า เมื่อกี้หนูเห็นผู้ชายขึ้นมานั่งตรงเบาะข้างๆจริงๆนะคะ พี่ไม่เห็นเหรอ พนักงานคนนั้นนิ่งไปสักพัก ก่อนจะพูดเสียงเบาๆว่า รถคันนี้มันมีเรื่องครับ คำพูดสั้นๆนั้นทำให้คุณจูนยิ่งรู้สึกกลัวและสับสนมากกว่าเดิม หลังจากที่พนักงานพูดคำว่า รถคันนี้มันมีเรื่องครับ คุณจูนถึงกับยืนนิ่ง ทำอะไรไม่ถูก เธออยากถามต่อ แต่พนักงานก็รีบเดินไปช่วยผู้โดยสารคนอื่น ตอนที่ขึ้นรถกลับมา เธอก็ยังคงได้ที่นั่งเดิมครับ เบาะข้างๆว่างเปล่า ไม่มีใครนั่ง แต่ความรู้สึกเหมือนมีใครอยู่ตรงนั้น มันไม่หายไปเลย คุณจูนพยายามไม่สนใจ แต่พอรถเริ่มออกจากร้านอาหาร เธอกลับเห็นบางอย่างแวบผ่านทางหางตา เหมือนผู้ชายคนนั้นกลับมานั่งอยู่ที่เดิมอีกแล้ว ครั้งนี้คุณจูนไม่หันไปมองตรงๆ เธอแค่ก้มหน้ามองโทรศัพท์ แต่ใจเต้นแรงจนแทบจะวางมือถือไม่อยู่ ที่น่าขนลุกก็คือ ผู้โดยสารที่นั่งแถวหน้า เหมือนจะสังเกตได้ว่าคุณจูนทำท่าทางแปลกๆ เลยหันมาถามเบาๆว่า น้องนั่งอยู่คนเดียวเหรอ คุณจูนไม่กล้าตอบครับ ได้แต่ยิ้มแห้งๆ แล้วพยักหน้า แต่ในใจกลับยิ่งรู้สึกหนักขึ้นกว่าเดิม เหมือนทั้งคันรถเหลือแค่เธอที่รู้ว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติจริงๆ แล้วระหว่างทางรถทัวร์ก็เริ่มวิ่งเข้าเส้นทางที่มืดสนิท มีแต่ไฟถนนห่างๆ คุณจูนพยายามหลับตา แต่ก็ยังสัมผัสได้ว่า มีสายตาคู่หนึ่งกำลังจับจ้องอยู่ตลอดเวลา คุณจูนทนไม่ไหว เลยตัดสินใจลุกเดินไปหลังรถเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศ เธอแกล้งบอกกับพนักงานว่า อยากย้ายไปนั่งข้างหลัง เพราะมีอาการเมารถ พนักงานก็มองหน้าแป๊บหนึ่ง ก่อนจะพยักหน้า แล้วชี้ไปที่เบาะว่างๆแถวท้าย คุณจูนเลยรีบขนของไปนั่งตรงนั้นแทน ระหว่างเดินผ่าน เธอเหลือบไปเห็นที่นั่งข้างๆตัวเองเดิมอีกครั้ง และครั้งนี้ เธอเห็นเต็มๆว่าผู้ชายเสื้อเชิ้ตขาวยังคงนั่งอยู่ตรงนั้น มองออกไปนอกหน้าต่างเหมือนเดิม แต่พอหันกลับไปมองอีกที เก้าอี้ก็ว่างเปล่า คุณจูนถึงกับขาสั่น รีบเดินไปนั่งหลังรถทันที หลังจากนั่งที่ใหม่ เธอก็ได้คุยกับพนักงานเก็บตั๋วอีกรอบ คราวนี้พนักงานถอนหายใจ แล้วเล่าเสียงเบาๆว่า จริงๆแล้ว ผู้ชายที่น้องเห็นน่ะ เมื่อหลายปีก่อน เขาเคยขึ้นรถคันนี้ แล้วเสียชีวิตระหว่างเดินทางครับ คุณจูนได้ยินแล้วถึงกับอึ้งไป เธอไม่รู้ว่าควรจะเชื่อดีไหม แต่ความรู้สึกทั้งหมดที่เจอมาก่อนหน้านี้ มันเหมือนคำพูดพนักงานกำลังยืนยันสิ่งที่เธอเห็นจริงๆ และหลังจากนั้น เธอก็ไม่กล้านั่งที่เดิมอีกเลยครับ หลังจากที่พนักงานเล่าเรื่องผู้โดยสารที่เคยเสียชีวิตบนรถคันนี้ คุณจูนก็เริ่มต่อภาพในหัวได้ครับ ว่าผู้ชายที่เธอเห็นอาจจะเป็นคนเดียวกันกับที่เขาพูดถึง ตลอดทางหลังจากนั้น เธอพยายามไม่หันกลับไปมองเบาะเก่าอีกเลย แต่ก็ยังรู้สึกได้ว่ามีบางอย่างอยู่ตรงนั้น จนกระทั่งประมาณตีสอง รถทัวร์แล่นเข้าเส้นทางเปลี่ยวที่มีแต่ป่าสองข้างทาง มืดสนิท เงียบจนแทบไม่ได้ยินเสียงอะไร นอกจากเครื่องยนต์ คุณจูนพยายามเอาผ้าเช็ดหน้ามาปิดตาเหมือนจะนอน แต่ในใจเต็มไปด้วยความกังวล เธอหลับหลับตื่นตื่นอยู่สักพัก ก็ได้ยินเสียงพนักงานพูดกับคนขับรถเบาๆว่า พี่ เห็นไหม เบาะตรงนั้นอีกแล้ว คำพูดสั้นๆนั่นทำให้คุณจูนสะดุ้งทันที เธออยากหันไปดูว่าพวกเขาหมายถึงอะไร แต่ก็กลัวว่าจะเห็นสิ่งที่ไม่อยากเห็น สุดท้าย เธอตัดสินใจนั่งนิ่ง ๆ ฟังเฉย ๆ และคำพูดถัดมาของคนขับก็ตอกย้ำความรู้สึกในใจ ชินแล้ว เห็นแบบนี้เกือบทุกเที่ยว คุณจูนถึงกับตัวชาเมื่อได้ยินประโยคนี้ครับ มันหมายความว่าไม่ใช่แค่เธอคนเดียวที่เห็น แต่พนักงานกับคนขับรถก็เคยเจอเหมือนกัน เธอพยายามข่มตาให้หลับ แต่กลับรู้สึกเหมือนมีใครเดินผ่านทางเดินกลางรถ เสียงฝีเท้าเบาๆ ดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนเธอแทบไม่กล้าลืมตา สักพักเสียงนั้นก็เงียบไป แต่คุณจูนกลับสัมผัสได้ถึงแรงกดที่เบาะข้างๆ เธออีกครั้ง เหมือนมีใครนั่งลง ทั้งที่ตอนนี้เธอเลือกที่นั่งใหม่แล้ว เธอหายใจถี่ขึ้น ใจเต้นแรง พยายามนับหนึ่งถึงสิบในใจ จนในที่สุดเธอตัดสินใจแอบเหลือบตาไปทางกระจกหน้าต่างด้านข้าง สิ่งที่สะท้อนกลับมาคือเงาของผู้ชายเสื้อเชิ้ตขาวคนนั้นนั่งข้างๆเธออีกครั้ง แต่พอหันไปมองตรงๆ เก้าอี้กลับว่างเปล่า เหตุการณ์นี้ทำให้คุณจูนเริ่มรู้แล้วครับ ว่าหนีไปนั่งตรงไหน ก็คงไม่มีทางหลุดพ้นจากสิ่งที่ตามมาด้วยแน่ๆ หลังจากเจอเหตุการณ์นั้น คุณจูนก็แทบไม่กล้าหลับตาอีกเลยครับ เธอนั่งกอดกระเป๋าไว้แน่น มองออกไปนอกหน้าต่างเพื่อเบี่ยงเบนความคิด แต่ในใจก็ยังหวาดระแวงว่าผู้ชายคนนั้นจะโผล่มาอีกเมื่อไหร่ เวลาผ่านไปจนเกือบตีสาม รถทัวร์ก็ยังคงแล่นอยู่บนถนนที่ยาวไกลและมืดสนิท ผู้โดยสารหลายคนหลับสนิทไปแล้ว เหลือเพียงแสงไฟในรถที่เปิดสลัวหลัวๆคุณจูนพยายามบอกตัวเองว่า อีกไม่นานก็คงถึงขอนแก่น แต่ในตอนนั้นเอง เธอก็สังเกตเห็นบางอย่างที่ทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น กระจกหน้าต่างฝั่งตรงข้าม สะท้อนภาพผู้ชายเสื้อเชิ้ตขาวนั่งก้มหน้าอยู่พอดี ทั้งๆที่ตรงนั้นไม่มีใครนั่งเลย คุณจูนขยับตัวหนีทันทีครับ แต่ไม่ว่าจะหันไปทางไหน เธอก็ยังเห็นภาพสะท้อนลางๆของผู้ชายคนนั้นวนเวียนอยู่ตลอดเวลา เหมือนเขาจงใจจะไม่ให้เธอลืมว่า เขายังอยู่ตรงนี้ และที่น่าขนลุกไปกว่านั้น พนักงานเก็บตั๋วเดินผ่านมาพอดี เขาเหลือบมองไปที่เบาะเก่าของคุณจูน แล้วทำหน้าเครียด ก่อนจะรีบเดินหนีไปอย่างกับไม่อยากยุ่งกับอะไรตรงนั้นเลย คุณจูนยิ่งมั่นใจแล้วครับ ว่าสิ่งที่เธอเจอไม่ใช่เรื่องที่เธอคิดไปเองแน่ๆ หลังจากที่เห็นพนักงานทำหน้าเครียดแล้ว รีบเดินหนีไป คุณจูนก็ยิ่งแน่ใจว่า เรื่องนี้มันไม่ปกติจริงๆ เธอนั่งนิ่งอยู่นาน ใจเต้นแรงจนแทบจะได้ยินชัดในหู ระหว่างนั้นก็แอบสังเกตผู้โดยสารรอบๆ แต่ทุกคนเหมือนจะไม่รู้เรื่องอะไร หลับกันเกือบหมด มีเพียงเธอคนเดียวที่ต้องนั่งเฝ้าความรู้สึกหลอนๆแบบนี้ จนกระทั่งรถทัวร์ขับเข้าใกล้จุดพักสุดท้ายก่อนเข้าตัวเมืองขอนแก่น คุณจูนก็ตัดสินใจถามตรงๆกับคนขับรถ ตอนที่เธอลงไปเข้าห้องน้ำ คุณจูนถามเสียงเบาๆว่า พี่ ผู้ชายเสื้อเชิ้ตขาวที่หนูนั่งด้วย เขาเป็นใครกันแน่คะ คนขับรถหันมามองนิดหนึ่ง ก่อนจะถอนหายใจยาว แล้วพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังว่า เมื่อหลายปีก่อน มีผู้โดยสารคนหนึ่ง ขึ้นรถคันนี้จากกรุงเทพ จะกลับบ้านที่ขอนแก่น แต่เขาไม่สบาย ระหว่างทางก็ช็อก แล้วเสียชีวิตบนรถ ที่นั่งตรงนั้นแหละ คำพูดนี้ทำเอาคุณจูนถึงกับเย็นวาบไปทั้งตัว คนขับพูดต่อว่า ตั้งแต่นั้นมา เวลารถคันนี้วิ่งรอบดึก มักจะมีคนบอกว่า เห็นผู้ชายลักษณะเหมือนเดิมมานั่งอยู่ตลอด แต่พอหันไปทีไร เก้าอี้ก็จะว่างทุกครั้ง สิ่งที่คุณจูนสงสัยมาตลอด เหมือนถูกยืนยันทั้งหมดครับ และคืนนี้ เธอก็คือหนึ่งในคนที่ได้เจอเรื่องนั้นเต็มๆ หลังจากได้ยินคำตอบจากคนขับรถ คุณจูนก็แทบพูดไม่ออกครับ เรื่องที่เธอเจอมาตลอดทาง มันตรงกับสิ่งที่พนักงานกับคนขับเล่าเป๊ะๆ พอกลับขึ้นรถ เธอก็เลือกจะนั่งเงียบ ไม่พูดกับใครอีก จนกว่ารถจะถึงปลายทาง ระหว่างนั้นก็ยังรู้สึกเหมือนมีสายตาบางอย่างคอยมองอยู่ แต่เธอตัดสินใจไม่หันไปทางเบาะเก่าอีกเลย จนกระทั่งรถทัวร์คันนั้นแล่นเข้าสู่สถานีขนส่งขอนแก่น ผู้โดยสารทยอยลงกัน คุณจูนก็รีบหยิบของแล้วลงทันที พอได้ก้าวเท้าออกจากรถ เธอถึงรู้สึกว่าเหมือนปลดปล่อยออกจากบรรยากาศอึดอัดที่เจอมาตลอดคืน แต่ก่อนที่เธอจะเดินออกจากสถานี เธอลองหันกลับไปมองรถคันเดิมอีกครั้ง ที่เบาะซึ่งเธอเคยนั่ง เหมือนมีเงาลางๆของผู้ชายคนนั้นนั่งอยู่จริงๆ คุณจูนไม่กล้าจ้องนาน รีบหันหน้ากลับแล้วเดินออกไปทันที ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เธอก็ไม่กล้าขึ้นรถทัวร์คันนั้นอีกเลยครับ และทุกครั้งที่มีคนพูดถึงผู้โดยสารที่ไม่มีชื่อ คุณจูนจะเงียบเสมอ เพราะเธอรู้ดีว่า สิ่งที่ตัวเองเจอ มันไม่ใช่แค่เรื่องเล่า แต่เป็นประสบการณ์จริง ที่เธอไม่มีวันลืม ขอบคุณที่รับฟังจนจบนะครับ ถ้าชอบเรื่องหลอนๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกคืนหลอนก่อนเข้านอน แล้วเจอกันในเรื่องต่อไป สวัสดีครับ